หลังได้รับแจ้งค่ะว่าเกิดอุบัติเหตุบนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ลำปางงาวบริเวณบ้านปางละตำบลบ้านหวดอำเภองาวจังหวัดลำปางห่างจากที่ตั้งของค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผาประมาณ15 กิโลเมตรนะคะกองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผาได้ส่งกำลังพลเข้าให้การช่วยเหลือโดยในที่เกิดเหตุพบรถยนต์สีดำหมายเลขทะเบียน2ทพ 5823 กรุงเทพมหานครลื่นถลายตกลงไปข้างทางค่ะจึงพยายามที่จะช่วยกันชักลากขึ้นมาแต่ไม่สามารถทำได้จึงช่วยประสานรถลากของเอกชนมาลากรถที่เสียไปซ่อมแซมที่อู่ต่อไป โดยมีกำลังพลนะคะไปช่วยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรเนื่องจากขณะเกิดเหตุมีฝนตกค่ะแล้วก็ยังได้นำรถน้ำของหน่วยมาฉีดล้างทำความสะอาดผิวถนนอีกด้วย ซึ่งหลังจากการตรวจสอบนะคะพบว่ามีคราบดำเนี่ยคล้ายน้ำมันที่น่าจะเป็นเขม่าวควันรถต่างๆที่ขับผ่านไปมาสะสมอยู่บนถนนจำนวนมากเมื่อมีฝนตกลงมาก็ทำให้ถนนลื่นด้วยทำให้เป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ค่ะ